เรื่อยเนาะ
อืม
เดินจะได้ดูด้วยว่าวังหลังมีอะไรไหม
ใช่ มี
เมื่อคืนกว่าจะหลับเขากว่าเขาจะหลับโอ้โหตีสองนุ่ง
<laughs>
จะบอกให้หนูบ้านหนูกลางมุ้งนอนมียุงบอกว่าโอ้โหมีมุ้งลวด
รางวัลนะครับ
หลายใบ
<chuckles>
รางวัลเถอะยายยาย
แล้ว ยายหลายใบแล้ว
ยายเดินตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
<chuckles>
ยาย
เห็นไหมรถรถไม่ให้เข้า เทศมหาชาติตอนไหนวะ
แหมวันวันอันนั้นลูกชายคนที่สองเขาโทรมาปรึกษาหน่อยแม่เนี่ย พวกบาป พวกทำไอ้นี่แล้วก็ถึงเวลานี่ก็ไม่เห็นช่วยเหลือถูกหวยยังไม่เห็นให้ตังค์ยายเลย
เหรอ
เออเห็นจะซื้ออะไรมาซื้ออะไรมาปะเขาซื้ออะไรมา
ไม่รู้
ถ้าพี่ยาเชื่อเลยอ่ะก็จะซื้อนู่นซื้อนี่มาทำให้แม่กินรู้ว่าแม่ชอบกินปลาเขาก็ซื้อปลามาอะไรเนาะ
โอ้ยซื้อไส้ซื้ออะไรมาต้ม
เออใช่พี่ยา เขายังซื้อรู้ว่าแม่ชอบกินปลากินอะไรเขาก็ซื้อ
ย้ายรถนะวันนั้นเนี่ยโอ้โหวันที่เรือนี่แหละเราเห็นหัวคุดตรงนี้นะ <laughs> ไม่มีที่เดินดูไง
ซื้อขนมปังเออไอ้ขนมปังไงเนี่ยอร่อยใส่เยอะๆอ่ะ
เหรอ
เออ ไปซื้อไปฝากจะมาด้วย
ดูที่ว่าในหลวงผ่านไง
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อที่เขามานี่อ่ะนี่ใช่ไหม
เออ
เอาคนมีตังค์เขาก็นั่งกินเนาะ
สี่พันห้าเต็มนะจ๊ะ
เออได้นั่งชิวๆ
อืม
เดินหลบแดดนี่สิดอไปปุ้ยปักทำไม
ไม่
ดอชิดเออ
อุ้ยบรรยากาศดีเนาะ อันนี้เขาจะเปิดอะไรเนี่ย เดินเข้ามาในซอยแล้วนะคะ อืม ร้านกาแฟ
เช้านี้อากาศน่าจะเย็น
นี่ไงขนมโบราณ ใส่ไส้ เขาขายอะไรอ่ะ
ไม่เล่นหัวบ้ายอ่ะคุยหัวบ้ายอ่ะ
นี่ไงยายกินไหมทำ
ฮะ สีเดียวนี่ไงน้ำตาลอ้อย
เออ
แพงก็เหรอ
อุ้ยขนมจีนน้ำยา โอ้ยของกินเยอะแยะไม่มีแต่เงิน อ๋อนี่ไงร้านตัดแว่นตา เนี่ย นี่ไงอาร์ต เนี่ย ยายเอาไปถามก็เลย
ยั่ว
เออ เอาเปล่ายายถามเขาดิ
ยั่วเอา ฮะ เอามือสัน
นี่ไงนี่ไงเขาดูอยู่นะ ยายสนใจ อืม